ซอสของเราไม่เหมือนที่อื่นครับเพราะว่าเป็นซอสที่ผม create ขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าใช้วัตถุดิบที่นำเข้าจากญี่ปุ่นบางส่วนให้ได้รสชาติอย่างที่ถูกใจของผมครับ signature ของร้านเลยครับก็เป็นข้าวหน้าเนื้อไทยวากิวเสิร์ฟพร้อมซอสยากินิคุสไตล์ญี่ปุ่นได้ทดลองเนื้อไทยวากิวไดเอทซึ่งไม่ตอนแรกก็ไม่เคยทานเหมือนกันพอได้ทานเสร็จก็รู้สึกว่าเนื้อไทยวากิวที่เป็นไดเอทมีความนุ่มถูกใจ สวัสดีครับเกียงศักดิ์ชมาดลนะครับเป็นเจ้าของร้าน KidDon ครับร้าน KidDon เนี่ยครับเป็นร้านข้าวหน้าเนื้อนะครับสไตล์ญี่ปุ่นชื่อของ KidDon นะครับเกิดจากชื่อผมเองที่ชื่อว่าคิดนะครับด้งก็คือข้าวหน้าคือดงบุริครับ เรื่องของเรื่องเป็นคนชอบทานเนื้อครับร้าน KidDon เนี่ยเกิดจากผมว่าจริงๆเป็นเจ้าของร้านขายเกมชื่อสยามเกมช็อปครับอยู่ที่ลีโดนะครับธรรมดาก็เป็น authorize ให้กับโซนี่ก็ได้ไปญี่ปุ่นเป็นประจำนะครับแล้วก็ได้ไปทานข้าวหน้าเนื้อตามงานเกมโชว์ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นคนชอบทานเนื้อจนสุดท้ายพอโควิด2 ปีไม่ได้ไปก็เลยหา ข้าวหน้าเนื้อมาทานเป็นของตัวเองโดยที่ถามเพื่อนที่เป็นซัพพลายเออร์เนื้อก็ได้ทดลองเนื้อไทยวากิวไดเอทซึ่งไม่ตอนแรกก็ไม่เคยทานเหมือนกันพอได้ทานเสร็จก็รู้สึกว่าเนื้อไทยวากิวที่เป็นไดเอทมีความนุ่มถูกใจอย่างที่2ก็คือต้องหาซอสตอนแรกๆก็ไปหาซื้อซอสสำเร็จที่เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นต่างๆแต่ปรากฏว่าไม่ค่อยถูกใจทดลองไปทดลองมาจนนึกขึ้นได้ว่าจริงๆอ่ะตัวเองมีเพื่อนเขาไปอาศัยอยู่ญี่ปุ่นก็เลยไปฝากเพื่อนนะครับถามว่าการทำซอสที่จะราดข้าวด้งนะครับจะต้องประมาณไหนก็เลยได้สูตรวัตถุดิบของซอสมาแล้วก็มาปรุงเองจนได้สูตรซอสของร้าน KidDon ขึ้นมาครับ ซอสของเราไม่เหมือนที่อื่นครับเพราะว่าเป็นซอสที่ผม create ขึ้นมาเองนะครับแต่ว่าใช้วัตถุดิบที่นำเข้าจากญี่ปุ่นบางส่วนครับให้ได้รสชาติอย่างที่ถูกใจของผมเราใช้ส่วนสะโพกนะครับคือมันจะนุ่มเนื้อไทยไดเอทข้อดีของมันก็คือการไดเอทเนี่ยทำให้เอนไซม์มันไปย่อยตัวเนื้อครับทำให้เนื้อมีกลิ่นหอมแล้วก็นุ่มกว่าปกติเรียกว่าดีสำหรับเกษตรกรไทยอย่างนี้ที่เลี้ยงวัวสมัยก่อนน่ะเนื้อเราจะค่อนข้างมีกลิ่นแล้วก็เหนียวแต่ตอนนี้ครับพอมาเป็นไทยวากิวอะครับเนื้อค่อนข้างนุ่มแล้วก็หอม signature ของร้านเลยครับก็เป็นข้าวหน้าเนื้อไทยวากิวเสิร์ฟพร้อมซอสยากินิคุสไตล์ญี่ปุ่นส่วนแรกก็คือสะโพกส่วนที่2จะเรียกอย่างนึงก็คือพิคันย่าครับสำหรับบางท่านที่มาทานเมนูแรกแล้วรู้สึกว่านุ่มแต่ยังไม่ได้ความหอมของเนื้อเราก็มีอีกเมนูหนึ่งซึ่งเป็นเมนูเนื้อที่เรียกว่าพิคันย่าจะเป็นสะโพกส่วนบนกว่าครับจะได้ความนุ่มแล้วก็ความหอมกว่าถ้าคนที่ชอบกินเนื้อเนี่ยครับพิคันย่านี่ตอบโจทย์แน่นอนพิคันย่าเนี่ยในวัว1ตัวมีน้อยมากมีอยู่ประมาณ3กิโลต่อให้วัวตัวใหญ่มากก็จะมีอยู่ประมาณ 3-4 กิโลครับแล้วก็มีเนื้อเสียบไม้ที่เป็นไทยวากิวเหมือนกันครับก็ไดเอทเหมือนกันครับ ถ้าไม่ทานเนื้อก็จะมีเมนูหมูแต่เมนูหมูมีอย่างเดียวนะครับก็คือจะเป็นหมู pork chop ครับก็ราดซอสยากินิคุเราเหมือนกันจะได้ทั้งความนุ่มแล้วก็ความมัน ฝากร้าน KidDon ด้วยนะครับสำหรับใครที่แวะมา Lido Connect ชั้น 2 นะครับ แวะมาทานร้าน KidDon ได้นะครับ อยู่ตรงข้ามร้านสยามเกมช็อปที่เป็น PlayStation หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกก็สามารถสั่งผ่านทาง LINE MAN ได้นะครับ แวะมาทานกันนะครับสวัสดีครับ